ดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเข้าสวนยูคานะครับ อ่าที่ปลูกไปแล้วได้เดือนกว่านะครับ ได้ สี่สิบห้า วัน กำลังใส่ปุ๋ยได้ สาม วันนะครับ กำลังใส่ปุ๋ยนะครับผม กะ เลยมาเบิงนะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิงนะครับ นี่คือ เค เจ็ด นะครับ นี่ครับ เลยหัวเข่าแล้วนะครับ เลยหัวเข่าแล้ว อันนี้คือตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าออกนะครับ เพราะว่าบ่กล้าฉีดยาเนาะเพราะว่ามันยังน้อยอยู่นะครับปุ่น นะครับ นี่ ของแท้นะครับ ของแท้ แม่บ้านนะครับ ได้แม่บ้าน มาตัดหญ้าออกให้นะครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่คือ คุมงานนะครับ พี่น้อง ผมมีหน้าที่คุมงานเนาะน่าเห็นนะ ผมมีหน้าที่คุมงานนะครับ อ่า ครับผม นี่กำลังงามนะครับกำลังงามเลยนะครับ เค เจ็ด นะครับ มีหลายสวนนะครับ เค เจ็ด และก็ อ่า เอช ซี แล้วก็ยูคาธรรมดานะครับยูคา พันธุ์ อย่างก็คืออย่างก็พันธุ์อะไรออสเตรเลียนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ เนี่ย ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้คือแม่บ้านผมนะครับ เนี่ย ของแท้นะครับ ของแท้ นี่ คือแต่งงานแต่งมาแล้วนะครับ แต่งมาแล้ว แต่งมาแล้วก็ต้อง นะครับ แต่งมาแล้วนะครับ แต่งมาแล้วค่ะ คือ ให้เพื่อนได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแน่ เก่งนะครับ เก่งเก่งอีหลีนะครับ คนไต้นี่เพิ่นเก่งครับ ของแท้ <laughs> นี่ครับ อาสวนนี่ก็คือสองไร่นะครับสองไร่มีแต่หญ้านะครับ หญ้าปกคุ้มโพด อ่าอันนี้ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วได้สามมือสี่มือนี่ครับฝนตกมากกำลังได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม นะครับผม เนี่ย นี่ครับผม เนี่ยครับ สวยงามเลย เค เจ็ด นะครับ เนี่ย ตัดเป็นแถวเป็นแถวนะครับ ถ้าตัดเป็นร่องบ่ไหวนะครับบ่ไหว แหม สวยงามนะครับผม ยอด เก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลย คนอะไรเก่งมากเลยโอ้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 ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคครับพี่น้องอันนี้คือมาอัปเดตนะครับอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ สวนยูคาที่ปลูกไปแล้วได้สี่สิบห้าวันนะครับปลูกเป็นแถวเลยพี่น้อง ฮ่า นะครับ แล้วพ้อกันครับสวัสดีครับ